J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V on a colorful day. And when
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเฟื่องเหมือนเดิมนะคะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะครูเฟื่องจะพาเด็กมาเรียนรู้วิชาภาษาไทยนะคะ ค่ะและสำหรับวิชาภาษาไทยของครูเฟื่องในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ หยิบหนังสือภาษาไทยนะคะ เล่มนี้ขึ้นมาได้เลยนะคะ สำหรับหนังสือภาษาไทยเล่มนี้นะคะ ก็คือหนังสือเล่มแบบเรียนภาษาไทยเบื้องต้นนะคะ สำหรับแบบเรียนภาษาไทยเบื้องต้นนะคะ เขาจะเป็นเล่มสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะคะ จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ค่ะเด็กๆเจอหรือยังคะ ค่ะถ้าเกิดว่าเด็กๆเจอแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดมาหน้านี้ได้เลยนะคะ สำหรับหน้านี้นะคะก็คือหน้าที่ยี่สิบแปดนะคะ หน้าที่ยี่สิบแปดนะคะจะมีเลขยี่สิบแปดไทยนะคะ อยู่ด้านบนฝั่งซ้ายมือนะคะ สำหรับเลขยี่สิบแปดไทยนะคะ จะมีสองนำแปดนะคะ เลขสองจะอยู่ด้านหน้า ส่วนเลขแปดจะอยู่ด้านหลังนะคะ ค่ะเด็กๆค่อยๆเปิดทีละหนึ่งหน้านะคะ พยายามเปิดหนังสือด้วยตนเองนะคะ เด็กจะได้สามารถเปิดหนังสือได้ด้วยตนเองนะคะ ค่ะเจอหรือยังคะ อ่าถ้าเกิดว่าเจอแล้วนะคะสำหรับหน้านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูหัวข้อด้านบนนะคะ จะเป็นรูปพยัญชนะนะคะ ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อาจะมีพยัญชนะนะคะ ทั้งหมดห้าตัวนะคะ ที่อยู่ด้านบนนะคะ ในวงกลมสีชมพูนะคะ ค่ะมาดูพยัญชนะตัวที่หนึ่งกันเลยนะคะ สำหรับพยัญชนะตัวนี้เขาคือพยัญชนะตัวอะไรเด็กๆลองสังเกตดูสิคะ จำได้ไหมเอ่ยว่าเขาคือพยัญชนะตัวอะไรคะ อ่าถูกต้องแล้วค่ะสำหรับพยัญชนะตัวนี้นะคะเขาก็คือพยัญชนะตัวทอทหารนั่นเองนะคะ ทอทหารเขาจะอ่านออกเสียงทอค่ะเด็กๆอ่านออกเสียงตามครูเฟื่องนะคะ ทอทหารทอ อ่าต่อมานะคะ มาดูพยัญชนะตัวต่อมากันเลยค่ะสำหรับพยัญชนะตัวนี้นะคะในวงกลมสีชมพูตัวที่สองนะคะที่ครูเฟื่องกำลังชี้ในตอนนี้เลยนะคะเด็กๆอย่าเพิ่งไปดูตัวอื่นนะคะดูตัวนี้กันก่อนนะคะ พยัญชนะตัวนี้เขาคือพยัญชนะตัวอะไรเด็กๆจำได้ไหมคะ อ่าถูกต้องแล้วค่ะพยัญชนะตัวนี้นะคะเขาก็คือพยัญชนะตัวทอทงนั่นเองนะคะ ทอทงนะคะเขาจะอ่านออกเสียงทอค่ะ ค่ะเด็กๆอ่านออกเสียงตามครูเฟื่องนะคะ ทอทงทอ อ่าเก่งมากเลยค่ะต่อมานะคะมาดูพยัญชนะตัวต่อมากันเลยค่ะ สำหรับพยัญชนะตัวนี้นะคะในวงกลมสีชมพูนะคะ ตัวที่สามนะคะพยัญชนะตัวนี้เขาคือพยัญชนะตัวอะไรเด็กๆจำได้ไหมคะ อ่าใช่แล้วค่ะพยัญชนะตัวนี้นะคะเขาก็คือพยัญชนะตัวนอหนูนั่นเองนะคะ นอหนูนะคะเขาจะอ่านออกเสียงนอค่ะค่ะเด็กๆอ่านออกเสียงตามครูเฟื่องนะคะ นอหนู นอ อ่าต่อมานะคะมาดูพยัญชนะตัวต่อมากันเลยนะคะสำหรับพยัญชนะตัวต่อมาเขาจะอยู่ในวงกลมสีชมพูนะคะตัวที่สี่ตัวนี้เลยนะคะ ค่ะเด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าพยัญชนะตัวนี้เขาคือพยัญชนะตัวอะไรเด็กๆลองสังเกตดูสิคะ อ่าถูกต้องแล้วค่ะพยัญชนะตัวนี้นะคะเขาก็คือพยัญชนะตัวบอใบไม้นั่นเองนะคะ ค่ะเด็กๆอย่าลืมนะคะว่าถ้าเกิดว่าเป็นพยัญชนะตัวบอใบไม้เขาจะมีหางสั้นนะคะสังเกตดูดีๆนะคะ ค่ะสำหรับพยัญชนะตัวบอใบไม้นะคะเขาจะอ่านออกเสียงบอค่ะเด็กๆอ่านออกเสียงตามครูเฟื่องนะคะ บอใบไม้บอ อ่าเก่งมากเลยค่ะต่อมานะคะมาดูพยัญชนะตัวสุดท้ายกันเลยนะคะ สำหรับพยัญชนะที่อยู่ในวงกลมสีชมพูตัวที่ห้าตัวนี้นะคะก็คือตัวสุดท้ายนะคะพยัญชนะตัวนี้เขาคือพยัญชนะตัวอะไรเด็กๆจำได้ไหมเอ่ย อ่าถูกต้องแล้วค่ะพยัญชนะตัวนี้นะคะเขาก็คือพยัญชนะตัวปอปานั่นเองนะคะ ค่ะเด็กๆก็อย่าลืมเหมือนกันนะคะว่าพยัญชนะตัวปอปานะคะเขาจะมีรูปร่างลักษณะที่คล้ายๆกับพยัญชนะตัวบอใบไม้แต่ว่าเขาจะมีความแตกต่างกันตรงที่ปอปาเขาจะมีหางยาวนะคะส่วนบอใบไม้เขาจะหางสั้นสังเกตดูดีๆนะคะเด็กๆอย่าสับสนนะคะ ค่ะพยัญชนะตัวปอปานะคะเขาจะอ่านออกเสียงปอเด็กอ่านออกเสียงตามครูเฟื่องนะคะ ปอปา ปอ อ่าเก่งมากเลยนะคะ ต่อมานะคะเดี๋ยวเราจะมาดูตรงเด็กผู้หญิงคนนี้กันก่อนนะคะเด็กผู้หญิงที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะโยงลากเส้นภาพนะคะกับพยัญชนะที่มีความหมายตรงกันนะคะ ค่ะทีนี้เด็กๆเห็นตรงนี้ไหมคะที่เขาจะมีเส้นกำแพงนะคะเส้นสีฟ้านะคะมีกำแพงกั้นตรงนี้นะคะเด็กๆอ่าทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูฝั่งนี้กันก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปดูฝั่งนี้นะคะดูที่เขามีกำแพงกั้นนะคะดูฝั่งนี้ก่อนอ่าสำหรับฝั่งนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูรูปภาพที่อยู่ทางด้านซ้ายมือตรงนี้กันก่อนนะคะ สำหรับรูปภาพในในภาพนะคะอ่ารูปภาพรูปนี้คือรูปภาพอะไรคะเด็กๆอ่ารูปภาพรูปนี้นะคะก็คือรูปภาพหนูนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะรูปภาพรูปนี้คือรูปอะไรเด็กๆจำได้ไหมคะ อ่าถูกต้องแล้วค่ะรูปภาพรูปนี้นะคะก็คือรูปภาพธงชาติไทยของเรานั่นเองนะคะ ธงชาติไทยนะคะจะมีทั้งหมดสามสีนะคะอ่าที่ครูเฟื่องเคยสอนเด็กๆไปแล้วนะคะว่าสีแดงนะคะคือชาตินะคะสีขาวก็คือศาสนาส่วนสีน้ำเงินนะคะก็คือพระมหากษัตริย์ไทยนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะมาดูรูปภาพรูปต่อมากันเลยนะคะสำหรับรูปภาพรูปนี้นะคะเด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าเขาคือรูปอะไรคะ อ่าถูกต้องแล้วค่ะรูปภาพรูปนี้นะคะก็คือรูปภาพใบไม้นั่นเองนะคะ อ่าต่อมาค่ะรูปต่อมารูปนี้คือรูปอะไรคะ อ่ารูปภาพรูปนี้นะคะก็คือรูปภาพป่านะคะ อ่ามาดูรูปสุดท้ายกันเลยค่ะสำหรับรูปภาพรูปนี้ผู้ชายคนนี้เขาคือใครเด็กๆรู้ไหมคะ อ่าถูกต้องแล้วค่ะผู้ชายคนนี้นะคะเขาคือทหารนั่นเองนะคะ อ่าทีนี้เราก็จะได้มาดูพยัญชนะที่อยู่ทางด้านขวามือฝั่งนี้กันก่อนนะคะตรงนี้เราดูรูปภาพทางด้านซ้ายมือกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาดูพยัญชนะที่อยู่ทางด้านขวามือกันต่อเลยนะคะ มาดูพยัญชนะตัวที่หนึ่งกันก่อนค่ะ สำหรับพยัญชนะตัวนี้คือพยัญชนะตัวอะไรเด็กๆจำได้ไหมคะครูเฟื่องพาเด็กๆอ่านออกเสียงแล้วนะที่อยู่ด้านบนตรงนี้เขาคือตัวอะไรเอ่ย อ่าถูกต้องแล้วค่ะพยัญชนะตัวนี้ก็คือพยัญชนะตัวทอทหารทอนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ พยัญชนะตัวต่อมา อ่าถัดลงมาจากด้านล่างนะคะ พยัญชนะตัวนี้นะคะ เขาจะมีหางสั้นนะคะ เขาคือพยัญชนะตัวอะไรเอ่ย อ่าถูกต้องแล้วค่ะ พยัญชนะตัวนี้ก็คือพยัญชนะตัวบอใบไม้บอนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ มาดูพยัญชนะตัวต่อมาค่ะ พยัญชนะตัวนี้นะคะก็คือพยัญชนะตัวนอหนูนอนะคะ ต่อมานะคะ พยัญชนะตัวต่อมาค่ะ พยัญชนะตัวนี้ก็คือพยัญชนะตัวทอทหารทอนะคะ ตัวสุดท้ายค่ะ พยัญชนะตัวนี้เขาจะมีรูปร่างลักษณะที่คล้ายๆกับบอใบไม้เลยค่ะ แต่ว่าเขาจะมีหางยาวแสดงว่าเขาคือพยัญชนะตัวอะไรคะเด็กๆอ่าถูกต้องแล้วค่ะ เขาคือพยัญชนะตัวปอปาปอนั่นเองนะคะ ค่ะทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาโยงลากเส้นนะคะ จับคู่รูปภาพนะคะกับพยัญชนะนะคะอ่าให้เขานะคะมีความหมายตรงกันนะคะ มาดูรูปภาพรูปที่หนึ่งกันเลยนะคะสำหรับรูปภาพหนูอ่าถ้าเกิดว่าเด็กๆเห็นภาพหนูเด็กๆคิดว่าพยัญชนะตัวไหนคะที่เขามีความหมายตรงกันกับรูปภาพหนูคะ อ่าถูกต้องแล้วค่ะ พยัญชนะตัวนอหนูนอนั่นเองนะคะ ที่เขามีความหมายตรงกันกับรูปภาพหนูนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาโยงนะคะ ลากเส้นนะคะ จับคู่รูปภาพหนูนะคะ มายังพยัญชนะตัวนอหนูนอนะคะ ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะเด็กๆสามารถโยงลากเส้นไปพร้อมๆกันกับคุณเฟื่องได้เลยนะคะ เสร็จหรือยังคะ อ่าถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูรูปภาพรูปต่อมากันเลยนะคะ สำหรับรูปภาพรูปนี้นะคะก็คือรูปภาพธงชาติไทยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเจอรูปภาพธงชาติไทย เด็กๆคิดว่าพยัญชนะตัวไหนคะที่เขามีความหมายตรงกันกับรูปภาพธงชาติไทยคะ อ่าถูกต้องแล้วค่ะ พยัญชนะตัวทอธงนะคะ เขาจะมีความหมายตรงกันกับรูปภาพธงชาติไทยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาโยงรูปภาพธงชาติไทยนะคะ มาหาพยัญชนะตัวทอธงทอกันเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเสร็จหรือยังคะ อ่าถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูรูปภาพต่อมากันเลยนะคะสำหรับรูปภาพรูปนี้ก็คือรูปภาพใบไม้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเจอรูปภาพใบไม้พยัญชนะตัวไหนคะที่เขามีความหมายตรงกันกับใบไม้คะ ค่ะถูกต้องแล้วค่ะพยัญชนะตัวบอใบไม้บอนะคะเขาจะมีความหมายตรงกันกับ รูปภาพใบไม้นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาโยงรูปภาพใบไม้ไปหาพยัญชนะตัวบอใบไม้บอกันเลยนะคะ ค่ะเสร็จหรือยังคะ อ่าถ้าเสร็จแล้วมาดูรูปภาพต่อมากันเลยนะคะสำหรับรูปภาพรูปนี้นะคะก็คือรูปภาพปลานั่นเองนะคะอ่าถ้าเกิดว่าเราเจอรูปภาพปลาพยัญชนะตัวไหนคะที่เขามีความหมายตรงกันกับรูปภาพปลาคะ อ่าถูกต้องแล้วค่ะพยัญชนะตัวปอปลาปอนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาโยงรูปภาพปลานะคะมาหาพยัญชนะตัวปอปลาปอกันเลยนะคะ ค่ะเด็กๆเสร็จหรือยังคะ อ่าถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูรูปสุดท้ายกันเลยนะคะสำหรับรูปภาพรูปสุดท้ายก็คือรูปภาพนี้นะคะ รูปภาพนี้ก็คือรูปภาพทหารนั่นเองนะคะถ้าเกิดว่าเราเจอรูปภาพทหารเราก็จะต้องโยงไปหาพยัญชนะตัวอะไรคะ อ่าถูกต้องแล้วค่ะเราก็จะโยงไปหาพยัญชนะตัวทอทหารทอนั่นเองนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาโยงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ รูปภาพทหารโยงไปหาพยัญชนะตัวทอทหารทอนะคะ ค่ะเด็กๆเสร็จหรือยังคะ อ่าถ้าเกิดว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูอ่าฝั่งนี้กันต่อเลยนะคะที่มีกำแพงกั้นฝั่งนี้นะคะมาดูทางด้านฝั่งนี้นะคะอ่ารูปภาพที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะจะเป็นรูปภาพที่อ่าเราก็ได้อ่าเรียนรู้กันมาแล้วนะคะทางด้านฝั่งนี้นะคะรูปที่หนึ่งก็คือรูปภาพทหารนะคะ รูปที่สองต่อมารูปภาพรูปนี้นะคะก็คือรูปภาพหนูนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะรูปภาพรูปนี้ก็คือรูปภาพปลาค่ะ ต่อมาค่ะรูปภาพรูปนี้ก็คือรูปภาพธงชาติไทยนะคะแล้วก็รูปสุดท้ายเลยค่ะรูปภาพรูปนี้ก็คือรูปภาพใบไม้นะคะ ค่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูพยัญชนะที่อยู่ทางด้านฝั่งนี้กันต่อเลยนะคะทางด้านขวามือนั่นเองนะคะพยัญชนะตัวที่หนึ่งตัวนี้นะคะที่ครูเฟื่องกำลังชี้เด็กๆใช้นิ้วชี้ตามครูเฟื่องด้วยก็ได้นะคะจะได้รู้นะคะว่าเขาคือพยัญชนะตัวอะไรนะคะ สำหรับพยัญชนะตัวนี้ที่ครูเฟื่องกำลังชี้เขาคือตัวอะไรเด็กๆจำได้ไหมคะ อ่าถูกต้องแล้วค่ะพยัญชนะตัวนี้ก็คือพยัญชนะตัวนอหนูนอ อ่าต่อมาค่ะพยัญชนะตัวต่อมานะคะพยัญชนะตัวนี้คือพยัญชนะตัวอะไรคะ อ่าคือพยัญชนะตัวปอปานั่นเองนะคะปอปาปอ ต่อมานะคะมาดูพยัญชนะตัวต่อมากันเลยค่ะสำหรับพยัญชนะตัวนี้เขาคือพยัญชนะตัวอะไรเด็กๆยังจำได้ไหมคะ อ่าถูกต้องแล้วค่ะพยัญชนะตัวนี้นะคะเขาก็คือพยัญชนะตัวทอทหารทอนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะมาดูพยัญชนะตัวต่อมากันเลยนะคะพยัญชนะตัวนี้เขาคือพยัญชนะตัวอะไรคะ อ่าใช่แล้วค่ะพยัญชนะตัวนี้เขาก็คือพยัญชนะตัวบอใบไม้บอนั่นเองนะคะ มาดูพยัญชนะตัวสุดท้ายกันเลยนะคะสำหรับพยัญชนะตัวนี้เขาคือพยัญชนะตัวอะไรคะเด็กๆอ่าถูกต้องแล้วค่ะพยัญชนะตัวนี้นะคะเขาก็คือพยัญชนะตัวทอทงทอนั่นเองนะคะ ค่ะทีนี้นะคะสำหรับฝั่งนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาจับคู่รูปภาพนะคะไปหาพยัญชนะที่เขามีความหมายตรงกันให้เขาให้เสร็จให้เรียบร้อยนะคะ รูปภาพรูปที่หนึ่งนะคะจะเป็นรูปภาพทหารนะคะเขาก็จะมีความหมายตรงกันกับพยัญชนะตัวทอทหารทอนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาโยงรูปภาพทหารนะคะมายังพยัญชนะตัวทอทหารทอกันเลยนะคะ ค่ะเด็กๆสามารถทำไปพร้อมๆกันกับครูเฟื่องได้เลยนะคะ อ่า เสร็จหรือยังคะ ค่ะถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูรูปภาพต่อมากันเลยนะคะสำหรับรูปภาพต่อมานะคะก็คือรูปภาพหนูนั่นเองนะคะ ค่ะรูปภาพหนูนะคะเขาจะมีความหมายตรงกันกับพยัญชนะตัวนอหนูนอนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาโยงรูปภาพหนูนะคะไปยังพยัญชนะตัวนอหนูนอกันเลยนะคะ เสร็จหรือยังคะ อ่าถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะไปรูปภาพรูปต่อไปกันเลยนะคะสำหรับรูปภาพรูปนี้นะคะเขาก็คือรูปภาพปลานั่นเองนะคะ อ่ะปานะคะ เขาจะมีความหมายตรงกันกับพยัญชนะตัวปอปาปอนั่นเองนะคะปอปาปอเขาจะมีหางยาวนะคะสังเกตดูดีๆนะคะ อ่าทีนี้เดี๋ยวเราจะมาโยงลากเส้นจับคู่รูปภาพปลานะคะไปยังพยัญชนะตัวปอปาปอกันเลยนะคะ อ่าเสร็จหรือยังคะ ค่ะถ้าเสร็จแล้วมาดูรูปภาพรูปต่อมากันเลยนะคะ สำหรับรูปภาพรูปนี้นะคะก็คือรูปภาพธงชาติไทยนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับรูปภาพธงชาติไทยเขาก็จะมีความหมายตรงกันกับพยัญชนะตัวทอธงทอนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาโยงรูปภาพธงชาติไทยนะคะมายังพยัญชนะตัวทอธงทอกันเลยนะคะ ค่ะเด็กเสร็จหรือยังเอ่ย อ่าถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวคุณจะไปรูปสุดท้ายกันเลยนะคะสำหรับรูปภาพรูปสุดท้ายรูปนี้นะคะก็คือรูปภาพใบไม้นั่นเองนะคะใบไม้เขาจะมีความหมายตรงกันกับพยัญชนะตัวบอใบไม้บอนะคะสังเกตดูดีๆนะคะบอใบไม้บอเขาจะมีหางสั้นนะคะ ค่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาโยงรูปภาพใบไม้ไปยังพยัญชนะตัวบอใบไม้บอกันเลยนะคะ อ่ะครูเฟื่องก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆเสร็จหรือยังคะ อ่าถ้าเกิดว่าเด็กๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูอ่าตรงนี้กันต่อเลยนะคะด้านล่างนะคะตรงที่เป็นรูปภาพเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้นะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะตัดพยัญชนะมาแปะใต้ภาพที่มีความหมายตรงกันนะคะก็คือพยัญชนะที่อยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะคะแต่ว่าครูเฟื่องนะคะจะให้เด็กนะคะเขียนลงไปนะคะในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้แทนนะคะแทนการตัดนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเด็กใช้กรรไกรตัดนะคะก็อาจจะทำให้หนังสือเราขาดได้นะคะเดี๋ยวเราจะมาใช้วิธีการ เขียนพยัญชนะนะคะลงไปในช่องสี่เหลี่ยมแทนนะคะ มาดูรูปภาพรูปที่หนึ่งกันเลยนะคะ สำหรับรูปภาพรูปนี้เขาคือรูปภาพอะไรคะ อ่ะเขาคือรูปภาพทหารนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะเราก็จะมาเติมพยัญชนะตัวทอทหารทอลงไปนะคะ ค่ะเด็กๆสามารถเขียนไปพร้อมๆกันกับครูเฟื่องได้เลยนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าเด็กๆคนไหนยังไม่สามารถเขียนได้ด้วยตนเองสามารถให้ผู้ปกครองนะคะจับมือเขียนได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเด็กๆคนไหนนะคะ ลองเขียนด้วยตนเองนะคะ ต่อไปเด็กๆก็จะสามารถเขียนได้ด้วยตนเองนะคะ เด็กๆลองดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆเขียนไม่ได้หรือว่าเขียนไม่สวย เราสามารถใช้ยางลบนะคะ ลบแล้วก็เขียนใหม่ได้นะคะ การเขียนนะคะ พยัญชนะเด็กๆจะต้องใช้เป็นดินสอนะคะ ใช้เป็นดินสอเท่านั้นนะคะ ก็ไม่อนุญาตให้ใช้สีนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเขียนไม่สวย หรือว่าเราเขียนผิดนะคะอ่าถ้าเกิดว่าเราใช้ดินสอเราจะได้สามารถลบได้นะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนใช้เป็นสีนะคะ เราจะไม่สามารถลบได้นะคะ จะทำให้หนังสือเรานะคะ เปื้อนแล้วก็สกปรกเลอะเทอะนะคะ สีนะคะจะมีไว้สำหรับระบายสีเท่านั้นนะคะ ส่วนดินสอเราจะมีไว้สำหรับเขียนนะคะ อ่าวิธีการเขียนพยัญชนะตัวทอทหารทอนะคะ จะเริ่มจากการม้วนหัววงกลมกันก่อนนะคะ อ่ะม้วนหัววงกลม ลากตรงลงมา ลากเฉียงขึ้นไปด้านบน โค้งไปด้านหลัง แล้วก็ลากตรงลงมาแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นพยัญชนะตัวทอทหารทอนั่นเองนะคะ ค่ะครูเฟื่องอาจจะเขียนไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะว่าครูเฟื่องใช้เมาส์หรือว่าใช้คอมพิวเตอร์นะคะ ในการเขียนนะคะ อาจจะบังคับยากนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆใช้เป็นดินสอเด็กๆพยายามบังคับดินสอตัวเองนะคะ เขียนให้สวยๆได้เลยนะคะ ต่อมานะคะมาดูรูปภาพรูปต่อมานะคะ รูปภาพรูปต่อมาจะเป็นรูปภาพธงชาติไทยนะคะ พยัญชนะที่อยู่ด้านล่างในกรอบสี่เหลี่ยมรูปภาพธงชาติไทยนะคะ ก็จะต้องเป็นพยัญชนะตัวทอธงทอนั่นเองนะคะ วิธีการเขียนพยัญชนะตัวทอธงทอนะคะ จะเริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ เด็กๆสามารถเขียนไปพร้อมๆกันกับครูเฟื่องได้เลยนะคะ ลากตรงลงมา ลากตรงไปด้านหลัง ลากตรงขึ้นด้านบน โค้งไปด้านหน้า แล้วก็ โค้งไปด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ ก็จะกลายเป็นพยัญชนะตัวทอธงทอนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ มาดูรูปภาพรูปต่อมากันเลยค่ะ สำหรับรูปภาพรูปนี้นะคะ ก็คือรูปภาพหนูนะคะ อ่าเราจะมาเติมพยัญชนะที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้อยู่ด้านล่างรูปภาพหนูนะคะ พยัญชนะตัวที่เรากำลังจะเติมนะคะ ก็ต้องเป็นพยัญชนะตัวนอหนูนอนั่นเองนะคะ เขาจะได้มีความหมายตรงกันกับรูปภาพหนูนะคะ วิธีการเขียนพยัญชนะตัวนอหนูนอ เราก็จะเริ่มจากการม้วนหัววงกลมกันก่อนเหมือนเดิมนะคะ ม้วนหัววงกลม ลากตรงลงมา โค้งไปด้านหลัง ม้วนหัว แล้วก็ลากตรงขึ้นไปด้านบนแบบนี้เลยนะคะ ก็จะกลายเป็นพยัญชนะตัวนอหนูนอนะคะ ค่ะเด็กๆเสร็จหรือยังคะ อ่าถ้าเกิดว่าเสร็จแล้วก็จะไปรูปอื่นแล้วนะ รูปต่อมานะคะจะเป็นรูปภาพใบไม้นะคะ อ่าถ้าเกิดว่าเราเจอรูปภาพใบไม้ เราก็จะต้องเติมพยัญชนะตัวอะไรลงไปในกรอบสี่เหลี่ยมที่อยู่ด้านล่างรูปภาพใบไม้คะ เขาถึงจะได้มีความหมายตรงกันคะ อ่าถูกต้องแล้วค่ะ เราก็จะมาเติมพยัญชนะตัวบอใบไม้บอนะคะ ลงในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้เลยนะคะ วิธีการเขียนบอใบไม้บอนะคะ จะเริ่มจากการม้วนหัววงกลม ลากตรงลงมา ลากตรงไปด้านหลัง ลากตรงขึ้นด้านบนอ่าแบบนี้เลยนะคะเด็กๆอย่าลืมนะคะว่าพยัญชนะตัวบอใบไม้บอเขาจะหางสั้นนะคะ อ่าเสร็จหรือยังคะ อ่าครูเฟื่องมารูปต่อมากันเลยนะคะ รูปสุดท้ายเลยนะคะสำหรับรูปภาพรูปนี้ก็คือรูปภาพปลานะคะ อ่าถ้าเกิดว่าเราเจอรูปภาพปลาเราก็จะต้องเติมพยัญชนะตัวปอปาปอนะคะ ลงในช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างรูปภาพปลากันเลยนะคะ สำหรับวิธีการเขียนพยัญชนะตัวปอปาปอนะคะ เราก็จะเริ่มจากการม้วนหัววงกลมก่อนนะคะ ม้วนหัววงกลม ลากตรงลงมา ลากตรงไปด้านหลัง ลากตรงขึ้นด้านบน อ่าลากตรงขึ้นไปด้านบนแบบนี้เลยนะคะ เด็กๆสามารถอ่าลากตรงเลยช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้เลยขึ้นไปด้านบน สามารถลากเลยขึ้นไปได้เลยนะคะ เพราะว่า อ่าพยัญชนะตัวปอปานะคะ เขาจะมีหางที่ยาวนะคะ เราสามารถลากตรงขึ้นไปด้านบนนะคะ เลยช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ขึ้นไปได้เลยนะคะ ค่ะเด็กๆเสร็จหรือยังคะ อ่าครูเฟื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆคนไหนนะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ เด็กๆก็สามารถดูของครูเฟื่องเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ ค่ะ และถ้าเด็กๆคนไหนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าเด็กๆก็อย่าลืมถ่ายภาพการบ้านของตนเองนะคะ ส่งคุณครูประจำชั้นของตนเองด้วยนะคะ ค่ะ และเดี๋ยวครูเฟื่องจะให้เวลาเด็กๆนะคะ ได้ทำให้เสร็จให้เรียบร้อยนะคะ อย่าลืมถ่ายภาพการบ้านของตนเองส่งคุณครูประจำชั้นด้วยนะคะ
ค่ะก่อนที่เราจะจากกันวันนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วเวลาที่เด็กๆออกไปข้างนอก ก็อย่าลืมสวมแมสตลอดเวลาด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ อย่าลืมเว้นระยะห่างกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ